ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา อาถรรพ์ห้องผี เรื่องราวเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับสวัสดีพี่เป้ก่อนนะครับแล้วก็สวัสดี ผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็เรื่องนี้ เกิดขึ้นได้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองพี่
อืม
คือผมกับแฟนเนี่ย แล้วก็มี แบบเป็นเพื่อนของแฟนนะ
ครับ
ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ไป เปิดรีสอร์ทหนึ่ง
อืม
ซึ่งรีสอร์ทเนี้ย เป็นรีสอร์ทชื่อดังนะแต่ผมไม่ขออนุญาตบอกชื่อนะ
อาๆดีเลยดีครับดีครับ
อืม ก็เข้าไปอยู่กัน ค่าเช่านี้ก็อยู่ประมาณ ต่อคืนนะครับต่อคืนก็คืนละ1,000 1,500
อืม
คืนละ1,500
ครับ
ก็ออกเที่ยงอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วทางของเพื่อนเพื่อนที่ว่าเป็นเพื่อนแฟนเราเนี่ย ก็อยู่ห้องติดกับเราอีกข้างหนึ่ง
ครับ
ก็อยู่แบบสองสองอะไรเงี้ย
อืม
ธรรมดา เราก็เลยได้มานั่งสังสรรค์กันครับนั่งแบบว่าเออ ตอนนั้นมัน2 ทุ่มใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าข้างหน้าเขามีแบบเหมือนคาเฟ่อะไรสักอย่างเนี่ย
อา
เราก็ไปนั่งกินกันนู่นนี่นั่นพูดคุยกันอะไรประมาณนี้
ๆครับ
จนมี เด็กเสิร์ฟคนหนึ่ง เขามาบอกว่าพี่พี่อยู่ห้องนี้เหรอ
อืม
บอกใช่ครับ
<chuckles> คือเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
ถ้า พี่เจอ ใช่ใช่เขาบอกว่าถ้าพี่เจออะไรอะพี่ก็ไม่ต้องแบบวิ่งหนีนะเขาว่าอย่างนี้
เฮ้ย อุ๊ย เฮ้ย เออ
ก็เลยว่าเออ มันจะเจออะไรวะมันมีอะไรวะมีผีเหรอแล้วก็พูดไปแบบแย่ๆไปเงี้ย
เออๆๆเออๆครับ
มีผีเหรอ ผีดุใช่ไหมอะไรเงี้ย เขาก็พยักหน้า แต่เขาไม่พูด
เป็นเด็ก เป็นเด็กในรีสอร์ทหรือว่าเป็นเด็กที่ไหน
เป็นเด็กแบบเด็กเสิร์ฟอะครับเด็กเสิร์ฟรีสอร์ทอะ
อ๋อเป็นเด็กในรีสอร์ทนะโอเคครับ
ใช่
โอ้
เออผมก็แกล้งถามไปว่ามีผีเหรอเพราะตอนนั้นผมก็กลุ่มๆอยู่เอออะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ครับ
เขาบอกว่า ห้องเนี้ยเคยมีคดีมาก่อน
อื้อฮือ
คือคดีไอ เป็นฝรั่ง แล้วก็เป็นสาวต่างชาตินะฮะสาวต่างชาติคือเป็นแบบไม่ใช่เป็นฝรั่งนะคือแบบประมาณเหมือนจีนหรือ
ครับ
ไต้หวันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
เออ
อ่า เพราะว่ามีห้องเนี้ยมีคนฆ่ากันตาย
ๆครับ
อ่า ปกติเขาจะไม่มาเช่าห้องนี้อยู่กันนะพี่เพราะว่าเราติดป้ายไว้แล้วเขาบอกงี้
โอ้โฮ โอ้ คือเด็กเสิร์ฟบอกอย่างงี้เลยเหรอ
เออเขาก็ ใช่เขาชี้ไปที่ป้ายเลยเขาว่า
โอ้โฮ เออๆๆ
ห้องนี้ใครกล้าอยู่ก็กล้า
อืม
เอออะไรเงี้ย
ครับ
แต่เราอ่ะ เห็นว่าตรงนั้นอ่ะมันสวย เพราะว่าเวลาเราเปิด กระจกอะไรออกไปใช่ไหมมันมองเห็นวิวหมดเลย
อืม
มันมองเห็นวิวแล้วมันสวยอ่ะ
ครับ
เออก็เลยเอา ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ซึ่งหลังจากที่ดื่มเสร็จ แล้วก็กลับขึ้นไปที่ห้องแฟนผมอ่ะซึ่งอาบน้ำอยู่แล้วผมน่ะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนโซฟา
อืมครับ
ทีนี้แฟนผมว่ามันเปิดประตูออกมา
อา
เปิดประตูไอ้ห้องน้ำนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าแม็กเมื่อกี้เรียกพี่เหรอ
อืม
บอกว่าเปล่านี่พี่ อ้าว แล้วเมื่อกี้ใครมาเรียกวะเขาว่าอย่างนี้ บอกว่าพี่หูฝาดหรือเปล่า เออหลอนหรือเปล่าผมดูโทรศัพท์อยู่แล้วก็ว่าอย่างนี้
ครับเออๆ
แกก็เลยปิดประตูกลับไป เพิ่งปิดประตูกลับไปประมาณสัก10 นาทีอะพี่
อา
เสียงประตูอะมันเคาะ
เคาะ
เสียงประตูเคาะเลยปัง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 
เออ
เออผมก็คิดว่า แฟนเรามันออกจากห้องน้ำไม่ได้
อืมหมายถึงเสียงหมายถึงเสียงมันดังมาจากห้องน้ำเงี้ยเหรอ
เออผมก็เลยอะไป ใช่
อ๋อๆครับ
ผมก็เลยเปิดประตูเข้าไป ถามแกว่า พี่เมื่อกี้เราเรียกแฟนเราพี่นะ
เออ
บอกว่าพี่เมื่อกี้พี่เปิดเอ้ยพี่เคาะประตูอะบอกว่าเปล่า
เออ
อ้าวแล้วเปิดเข้ามาทำไมเนี่ยคนอาบน้ำอยู่เขาว่าอย่างนี้
โอ้
เออเราเอ้าแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงจริงนะเสียงมีคนเคาะประตูนะว่า
อืมๆ
เออเขาไม่ได้ยินแต่เราอะได้ยิน
ครับ
แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นใช่ไหม ผมอ่ะก็เลยเดินลงไปไอ ช่วงข้างหน้าฮะช่วงที่ไอ้เป็นคาเฟ่อะมันจะมีศาล เออเป็นศาลจีนๆหน่อยฮะ
เออครับ
อ่ะผมก็เลยไปขอพรเขา แบบว่าเออขอแบบให้ถูกเลขนะอะไรอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้
อืมอืมๆ ครับ
อ่าซึ่งผมกลับพอผมกลับไปที่ห้อง แฟนผมบอกว่าอ้าว เมื่อกี้แม็กเดินเข้ามาในห้องแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
บอกว่าเปล่าพี่ผมเพิ่งมาเนี่ย อ้าวแล้วใครเดินไปเมื่อกี้
เออ
เขาก็เดินหาเลยนะเดินหาในห้องนะห้องมันก็ไม่ใช่ว่าห้องใหญ่นะครับห้องมันก็แบบ
ครับ
พอดีอ่ะ
อืม
ก็เลยเดินหาเลยที่พานกลัว ก็เลยไปจุดธูป เออแบบเออขอมาพักหน่อยอะไรอย่างนี้อย่ามาหลอกมาหลอนอะไรกันเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
ซึ่งแฟนผมอ่ะมันเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว
อืม
แล้วทีนี้ตอนมันนอนใช่ไหม ตอนที่ว่านอนอ่ะเขาบอกว่า ตอนเปิดทีวีนะทีวีมันก็จะส่องเข้ามาให้เป็นแสงใช่ไหม
ครับ
เขาบอกว่าเห็นเป็นเงาคนมายืน
อืม
เป็นเงาคนยืน เราก็เลยบอกว่า พี่ตาฝาดไปเองหรือเปล่าหรือเป็นเงาไอ้พวกไอ้เครื่องประดับอะไรเขาอ่ะ
เออครับ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันเป็นคนเลยอ่ะเขาว่าอย่างนี้ เออวันนั้นคืนนั้นอ่ะผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ฟังไอ้นี่แหละฟัง พวกเรื่องผีอะไรพวกนี้แหละ
ครับ
เปิดช่องก๊อกก๊อกก๊อกฟังนี่แหละ
อืม
ก็เลยฟังไปเรื่อยๆแล้วทีนี้แฟนเขาก็เลยว่า เออบรรยากาศมันยิ่งหลอนอยู่แล้วเออมึงยังจะฟังเรื่องผีอีกเหรอ
เออ ครับเออ
เออ ผมก็เลยว่าเอ้ย ถ้าผมไม่ได้ฟังอ่ะผมไม่หลับแล้วว่าอย่างนี้
อืม ครับ
ก็เลยเปิดฟังไปแล้วก็ยาวไป จนมีเสียงผู้ชายพี่เป็นเสียงผู้ชาย น่าจะเป็นคนแก่ๆหน่อยหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะแบบเสียงแหบๆอะพี่
อาๆ
เขาประมาณว่า เอาดีเอาดีอะไรสักอย่างเนี้ย
เออเอาดิเอาดิ
อ่า
เออๆ
เราก็เลยแบบ คิดว่า แฟนเรา มันกลนหรือเปล่าหรือมันละเมอหรือเปล่าเพราะว่าแฟนเราเป็นสาวเพศสอง
อาครับ
อ่าคิดว่าแบบเออเป็นเสียงแฟนเราหรือเปล่าแล้วทีนี้เราก็เลยแบบเฮ้ย เมื่อกี้พูดอะไรเปล่า เขาก็แบบคนละเมอเนาะบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองพูดอะไรไปอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
เขาบอกว่า ไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรนะก็ นอนอยู่เฉยๆเขาว่าอย่างนี้
อืม
อ่ะแล้วทีนี้เราก็เลยหันหลังหากันก็คือเขาก็หันไปอีกทางหนึ่งเราหันมาอีกทางหนึ่งเพราะเรานอนเล่นโทรศัพท์อยู่
อืม ครับ
อ่า แล้วทีนี้ก็ได้ยินเสียงอีกพี่ เอาดีเอาดีอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ ครับ
เอาดีอะไรวะ
เออเอาอะไรวะ
เออ ผมก็เลย เฮ้ยเดี๋ยว
อืม
เรื่องนี้กูจะเอาไปเล่าให้พี่เป้ฟังดีป่ะวะเคยคิดอย่างนี้นะพี่ตอนนั้นนะ
<chuckles> เออๆๆครับ
เออ บอกเฮ้ย มันน่ากลัวนะเออมันยังมีอยู่อีกเหรอว่าผีเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ อืมๆๆ
ผมก็เลยปากพล่อยพี่
ครับ
พูดไปเลย
ว่า
ถ้าว่าแม่งเป็นผีนะ
เออ
เออ มาหลอกกูหน่อยดิกูเหงา
โอ้โฮ เฮ้ยคือพูดคือพูดออกมาเลยไม่ได้พูดในใจนะ
ใช่ใช่แล้วทีนี้แฟนผมอ่ะเขาก็เลยแบบว่ามึงไม่พูดอะไรอย่างนั้นเนี่ยเออมาสถานที่อื่นๆเออเผื่อมันมีอะไรมีคงมีของอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ ครับ
อืมแต่ผมโดยความผมโมโหไงผมก็เลยพูดไปเลย
เออๆ
เออคงผีมีที่ไหนกันวะไอ้มาหลอกกูทีอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเราเมาไหมครับ
ก็
กึ่มๆอ้อๆๆเออๆๆตึงๆเออๆครับ
เมาอยู่นะ ไม่เชิงเมามากอะแต่ว่าคือรู้สึกตัวว่าเราพูดอะไรไป ใช่ตึงๆประมาณนั้น ผมพูดตามไอ้เนี่ยตามหนังของน้าค่อมอะผมพูดอย่างนั้นเลย
โอ้โฮ
อืมพูดไปแบบนั้นเลยแล้วทีนี้ อ่ะ เราเป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าตอนกลางคืนผมมาชอบปั่นสล็อต
อืม
เล่นสล็อตปั่นสล็อตตอนกลางคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ย
ครับ เออ
อืม ก็ได้ยินเสียงอีกพี่ได้ยินเสียงเป็นคนมาพูดเหมือนเอาดีเอาดีอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
ก็เลยรำคาญไงก็เลยแบบว่า
เออๆ
เอาผมไปเอาน้ำในตู้เย็นที่เขาเอาไว้แช่ไว้กินใช่ไหม
อาๆครับ
อ่าผมเอามาแล้วผมเอายกดื่มแล้วผมก็พ่น พ่นแบบว่าพ่นใส่ในห้องอ่ะ
อืมเพื่อ
เออ ไม่รู้เพื่ออะไรแต่ว่าแบบ คล้ายๆเหมือนถ่มน้ำลายใส่คนอ่ะ
โอ้โฮเหมือนประมาณแบบท้าทายลองดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เออๆๆ
ก็เลยเอาแบบนั้นเลยแล้วทีนี้ทางฝั่ง แฟนผมใช่ไหมเขาบอกว่า
คอาครับ
เอ้า มึงทำอะไรมันเลอะเทอะเนี่ยอะไรอย่างนี้บอกไปเอาผ้ามาเช็ดเลยเราก็เลยได้ไปต้องตามเขาใช่ไหมแล้วก็ไปเอาผ้ามาเช็ด
อืม อืมๆ
หลังจากที่ตอนเช็ดไปอะพี่
ครับ
ใต้โต๊ะอ่ะใต้เตียงอ่ะ
อืม
อืม มันมีกระถางธูปพี่
บ้าใต้เตียง
ใช่ใช่ใต้เตียงอ่ะมันมีกระถางธูป
เออ เฮ้ย
แล้วทีนี้เราก็เลยบอกเอ้ย ใครมาไหว้เจ้าอะไรตรงนี้วะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบอกว่าห้องนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะ
อื มๆๆ
เพราะว่าแล้วทีเนี้ยเราก็เลยย้อนกลับไปนึกถึงไอ้ตอนที่เราไปนั่งอยู่ที่คาเฟ่ใช่ไหมที่ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันพูดอะว่า
ไอ้เด็กคนนั้น
ที่ห้องนี้อะ มีคนเคยฆาตกรรมกันนะอะไรเงี้ย
เออๆครับ
เออก็เลยว่าโอ้
โอ้
เป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
เราก็เลยยกมือ
โอ้
พนมมือแล้วก็ยกมือไหว้แล้วเขาก็ บอกเขาว่าสิ่งใดที่ผมล่วงเกิน
โอ้โฮเพิ่งรู้ตัว
ผม ขออโหสิกรรมนะครับ
ครับ
อ่าเราแบบยอมเลยนะ
อืม
ซึ่งตอนนอนนะพี่ มันเหมือนคนมาแกล้งอยู่ตลอดเวลา
ยังไงครับ
คอยมาเขี่ยเขี่ยเท้าบ้าง อ่าคอยมาแบบเหมือนจี้เอวบ้างอย่างเงี้ย แล้วบางทีมาดึงผมแล้วไอ้ตอนที่ว่าดึงผมนะอันนี้คือแรงสุดก็คือแบบ
ครับ
เหมือน ดึงออกไปอย่างเงี้ย
ดึงดึงยังไงกระชากผมเงี้ยเหรอ
อืม ใช่ใช่เหมือนก็ชากแบบดึงแรงมาก
เออ
ก็เลยอ๋อ สงสัยเขาคงโกรธเลยมั้งเออไปพูดเลยขนาดนั้นเออแล้วอีกอย่างเราก็ตึงๆเลยเนาะเราเมาอ่ะ
อืมครับ
อืม ก็เลยอ่ะบอกแฟนว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้นะว่างๆเดี๋ยวจะไปทำบุญให้
อืม
อ่า คือคุณชื่ออะไร
ครับ
เออเราแบบยกมือไหว้แล้วแบบพูดเลยว่าคุณชื่ออะไรถ้าเกิดว่าคุณมีฤทธิ์พอที่จะเข้าฝันเราได้ให้มาบอก
อืม ครับ
คนนี้ชื่อรันจิตครับ
ฮะเขาบอกเลยเหรอ
ใช่
ชื่อ
รันจิต
รันจิตเออ
ใช่รันจิต อ่านามสกุลพรหมพรหมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เป็น เป็นผู้หญิง
แต่ผมอันนั้นผมไม่รู้แต่ชื่ออะผมรู้
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิง
ครับเออๆ
ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวตัดสินใจตื่นเช้ามาเดี๋ยวพาไปทำบุญแล้วกันอะไรอย่างนี้
อืม
หลังตอนที่ไปทำบุญนะพี่
ครับ
ตอนที่เรากรวดน้ำใช่ไหม
อืม
พี่ใช่ไหมว่า ในไอ้อะไรนะเป็นที่ไอ้ที่เขาไว้กรวดน้ำอ่ะพี่
อาครับ
อ่ารอบแรกอ่ะ กรวดไป แล้วทีนี้น้ำอ่ะ มันแบบว่า มันค่อยๆไหลนิดๆหน่อยๆใช่ไหมเพราะว่าเราอะต้องฟังพระสวดก่อน
อืมๆ อาๆ
อืม ทีเนี้ยมันทะลักออกมาเลยแล้วไอ้หัวไอ้เนี่ย
อาๆ
ไอ้หัวไอ้ที่ว่าอยู่ตรงไอ้ที่กรวดน้ำอ่ะมันหลุดออกมาพี่แล้วน้ำทะลักแบบอย่างนี้เลยอะ
เออครับ <chuckles> เออ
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 ก็เลยว่าโอ้ยสงสัยเขาอยากได้บุญมั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมครับครับแต่เรานึกถึงเขานะ
อืม แต่นึกถึงครับ
อืมๆ
เขาบอกว่าชื่อรันจิตเราก็เอารันจิตเออชื่อรันจิตก็ไม่รู้ว่ารันจิตไหนอีกเพราะว่านามสกุลมันก็ไม่ตรงอีกใช่ไหม
ครับ
ก็เลยเออเผื่อแผ่ไปอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็นึกถึงแต่ไอ้บ้านอาถรรพ์ตรงนั้นแหละ
อืม
แต่พอไปสอบถามดูดีๆครับเขาบอกว่า จริงๆอ่ะห้องที่ว่าเราไปเช่าอยู่เขาไม่เปิดให้ใครเข้าไปอยู่นะ
อืมแล้ว
อืม
เข้าไปอยู่ได้ไงอะ
แต่เราอ่ะชอบ
อา
เพราะว่าไอ้ตรงวิวตรงนั้นอ่ะมันสวยไงพอเราเปิดประตูออกไปใช่ไหมมันจะเป็นแบบวิวทะเล
เออ
วิวทะเลมีต้นไม้โอ้สวยอ่ะ เออก็เลยเอาตรงนั้น
ครับ อ้าว
นั่นแหละครับก็เลยก็ไปทำบุญอะไรให้เขาเนี่ยเพิ่งผ่านมาได้ไม่ถึง2 เดือนแล้วมั้ง
เดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ย
คือถ้าเจ้าของ resort เขาปิด ไม่เปิด แล้วอยู่ๆเราไปเช่าได้ไงอะคือแปลกใจตรงเนี้ย
ก็คืออย่างนี้พี่
เออ
คืออย่างนี้ ตอนที่เราไปเช่าอ่ะ
ครับ
คือไอ้ทางฝั่งคนอื่นอ่ะมันเต็มหมด
อ๋อ
อ่า
มันท้องมันเต็มอืมๆๆ
มันเต็มหมดแล้วทีเนี้ยมันเหลืออยู่แค่สองห้องแต่ทีเนี้ยเขาอะเสนอเรามาแล้วว่า
ปิดนะแต่เราอยากได้
ปิดนะ ยังใช้งานไม่ได้หรืออะไรไม่ได้แต่ทีเนี้ยเราอะไปแล้วไงเราก็ต้องอยู่อ่ะอ่า
อ๋อครับ รั้นเรารั้น อืมโอเค
ก็เลยอนุญาตขอไปอยู่
ครับ
แต่ผมอะไปตกใจตรงที่ตอนที่ผมไปเช็ดน้ำอ่ะ
อืม
แล้วไปเห็นกระถางธูปมันอยู่ใต้โต๊ะ
ครับ
เออประมาณนั้นฮะเรื่องราวก็ประมาณเนี้ยพี่
เออๆครับ เดี๋ยวก่อนนะมันน่าจะตกใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่เด็กคนนั้นเขาพูดออกมาว่าห้องเนี้ยมีผีนะมีคนตายนู่นนั่นนี่ถามหน่อยตอนนั้นเราไม่กลัวเหรอแล้วแฟนเราก็ไม่กลัวอย่างเงี้ยเหรอ เรากลัวผีไหม
แฟนเราอะกลัวแต่ กลัวผีโอ้ยกลัวมากๆพี่แต่ผมอะคือตอนนั้นอะคือประมาณเหมือนแบบเมาไงเออ
แต่ย้ายห้อง อา อ๋อ
เออแบบ
อยากเจออยากลองดีอยากเห็นด้วย
โอ้ย เออ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อยากมีเรื่องมาเล่าด้วย
ใช่
เออดูดิ
ก็เลยอยากลองไงว่ามันเออสาหัสแค่ไหนวะอะไรประมาณนั้น
เออถ้าที่เอาจริงๆนะถ้าอยากเจอนะถ้าอยากลองดีนะไม่ต้องไปไหว้ศาลหรอก เออ <laughs> เหมือน
เนี่ยเรื่องราวมันจะอยู่ประมาณคล้ายๆเหมือนงงๆแต่ว่ามัน
เหมือนเรา เออ ใช่ไง
เป็นเรื่องจริงๆอ่ะ
มันยังขัดแย้งตรงที่ว่า ตอนแรกเราไม่กลัวผีแต่ ไปท้าทายแต่ก็ยังไปจุดธูปบอกเขาว่าอย่ามารบกวนอย่ามาก่อกวนกันนะนั่นก็แปลว่า เราก็กล้ากลัวๆใช่ไหม
ใช่
อาอยาก
ก็คือผมมา 50-50 พี่
คือเมาด้วยคือเมาด้วยเออคือเมาไปด้วยแหละ
เออประมาณนั้น
คือเมาไปด้วยแหละ
ใช่ใช่
ถ้าไม่ได้เมาเลยหรือว่าปกติเป็นคนปกติทั่วๆไปเลยนะ อันดับแรกเลยถ้าไอ้น้องคนนี้ เด็กเสิร์ฟหรือว่าคนที่อยู่ใน resort เนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยพี่ห้องเนี้ย มีคนตายนะแล้วมีผีด้วยนะเออที่เขาปิดเอาไว้เนี่ยที่พี่อยากจะอยู่เนี่ยมีผีนะผมเชื่อเถอะถ้าคนกลัวผีอะไม่อยู่หรอก เออไม่อยู่หรอก เอออาจจะไปย้ายอยู่ที่รีสอร์ทอื่นนั่นนอกจากว่ามันดึกแล้วก็มัน โอ้โฮแบบมันเป็นคนที่ไม่กลัวผีเลยอะ
ใช่ แต่ผมขอแก้ข่าวนะที่ว่าเขาบอกว่ามันคนนั้นนะเขาเป็นอะไรนะเหมือนต่างชาตินะใช่ไหมแต่จริงๆเขาไม่ใช่ต่างชาติพี่เขาเป็นคนไทย
อาๆครับ อ้าว
แต่ว่าได้สามีเป็นต่างชาติ
อ๋อครับกำลังจะถามต่อว่าแล้วเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเป็นเสียงเอาดี้เอาดี้เนี่ยคืออะไรอะคือเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายนะแหบๆแก่ๆ
อ่า อ่าเป็นเสียง คล้ายๆเหมือนเสียงคนแก่หรือแต่ว่า ผมว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแหละแต่ว่า
เสียงแหบ
มันแบบเสียงแหบเหมือนแบบคนไม่มีพลังที่จะพูดอะไรเงี้ยพี่
อ๋ออาจจะเป็นประมาณว่าตอนที่เขา อาจจะเสียอะนะเขาอาจจะ มีอะไรสักอย่างที่ทำให้เขามีเสียงแบบนี้หรือเปล่าขอความช่วยเหลือแต่จริงๆแล้วเขา
แต่ มีไอ้นี่อีกนะพี่คือไอ้ที่เขาบอกเอาดีเอาดีใช่ไหม
อาๆ อา
พอได้ไปถามทางฝั่งของคนที่เขาเป็นไอ้อะไรนะเหมือนผู้จัดการหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
อาๆครับ
อ่าเขาบอกว่าไอ้ที่ว่าเสียงเอาดีเอาดีเอาดีอ่ะคือตอนนั้นน่ะ
ๆเออ
คนที่เป็นฝรั่ง
อืมๆ
กับคนที่ว่าคนเนี้ยที่ว่าเสียไปเนี่ย
ครับ อืม
อ่า เขามีปัญหากัน เขามีปัญหากันเหมือนแบบจะทำร้ายร่างกายกันเนี่ยแหละแล้วทีนี้ทางฝั่งไอ้คนผู้หญิงอะเขาบอกว่าเอาดิเอาดิเอาดิอย่างเงี้ย
อืม เออ อ๋อมีการไปกือมือ <chuckles> ผมก็พันคือเหมือนกับเป็นการท้าทาย
ท้าทายใช่
เออ อืมเอาดิมึงเอาเลยอะไรประมาณนั้น
เออนะประมาณนั้นเลย
เอาดิเอาดิอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเรียบร้อยเลย
เนี่ยพี่เป้ทำเสียงเหมือนเลยนะ
<chuckles> เออ ก็ นะเนี่ย บางทีอะเราไปนอกสถานที่อะเราอย่าไป ท้าทายหรือว่าไปทำแบบนี้เลยหนึ่งเลยนะ โอเคบางครั้งอยากอาจจะ มีเขาเรียกว่าแอลกอฮอล์เข้ามีฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่เข้าไปอยู่ในร่างกายด้วยทำให้เรารู้สึกว่ากล้าขึ้นมาแต่ผมบอกได้เลยว่า
ใช่
มันไม่ดีหรอก หนึ่งเลยถ้ามีใครไปกับเรานะจะซวยไปด้วยมีเพื่อนหลายๆคนมันงานกร่อย เออถ้ามัน ลองคิดดูคุณแม็ก การที่เราไปท้าทายหรือไปลบหลู่แบบเนี้ยผมเคยพูดอยู่แล้วว่า
ครับ
มันมีผลดีอะไรอ่ะ อ่า
เอาพี่เป้ผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งอีกนิดนึงได้ไหมนิดเดียวนะ
อ่า ได้ครับ ได้ครับ
เป็นเรื่องเดียวกันกับที่พี่เป้พูดเลยเมื่อกี้ก็คือไอ้ที่ว่าไปพูดท้าทายใช่ไหมเพื่อนผมอ่ะ
เออ ครับ
เพิ่งจะเสียชีวิตไปครับ
เพื่อนคนไหนอะหมายถึง
เพื่อนเป็นไม่ใช่เพื่อนสนิทกันเท่าไหร่แต่ว่าเรารู้จักกัน
เป็น เออเขาเป็นอะไรตาย
รถเกิดอุบัติเหตุครับอยู่ที่จังหวัดจันทร์เอยไม่ใช่จันทร์เนี่ยระยองเนี่ย
เออ แล้ว
คือหัวขาดพี่
อุ้ย
คือเขาไปบวกกันกับรถไอ้มันเป็นรถ ที่เขาแบบบรรทุกอะไรสักอย่างมาเนี่ย
เออเออ
แล้วไอ้ตัว แคปหรือตัวอะไร ที่ว่าอยู่ท้ายๆอ่ะ
อืมอืม
มันหลุด มันหลุดออกมาแล้วทีนี้ก็บาดคอแล้วก็ขาดตายคาที่พี่
ครับครับ โอ้แต่เขาก็คือไม่ได้มาอะไรให้เราเห็นนะ
คือเขาอะเคยไปพูดอยู่เคยไปพูดในวงเล่าเหมือนกันที่ว่าแบบเออแบบเรื่อง
อาๆอ๋อประมาณนี้
พูดปากดีเนี่ย
นี่ไง
อ่านั่นแหละ
เออเนี่ยถึงบอกไงว่าการที่เราไปปากดีไปท้าทายอะ คำตอบหรือว่าผลลัพธ์ที่มันได้มามันจะเป็นอย่างงี้ไงหนึ่งมันมีข้อเสียถ้าเราไปท้าทายแล้วไปพูดดีแล้วเราได้เงินได้ทองนี้ไปอย่าง ต้องถามว่าทำทำไมเพื่ออะไร
ใช่ส่วนใหญ่ก็อย่างนั้นนะ
หนึ่งเลยมัน ในกลุ่มมันไม่ได้กลายเป็นคนที่ดูเท่นะผมบอกได้เลยไม่ใช่เท่เลยมันไม่ได้ดูดีนะมันงานมันกร่อยนะแล้วคนเขาไม่ชอบคุณด้วยถ้าทำอย่างเงี้ย
ใช่
เออถ้าไม่เชื่อไม่ชอบหรือว่า อะไรก็อยู่เฉยๆหรือเดินออกมาแค่นั้นพอเนาะ แล้วก็คุณแม็กอย่าไปทำแบบนี้นะเออ
สิ่งที่มองไม่เห็นนะพี่ใช่ไหม
คุณแม็กอย่าไปทำแบบนี้นะ
สิ่งที่มองไม่เห็นอ่ะ
นี่ยัง
โอ้ยผมไม่กล้าแล้วพี่
เออเนี่ยยังถือว่ายังเบาๆยังเบาๆนะไม่งั้นนะถ้าเขาเอาหนักหรือว่าถ้าเขามีความแค้นอาฆาตแค้นนะคุณแม็กอาจจะ อื้อฮือ เป็นอะไรมากกว่านี้นะ
ก็อันนี้พี่ ที่ผมไปดูดวงมาวันนี้ใช่ไหมวันเนี้ยผมเพิ่งกลับมาจากจันทบุรีนะที่ว่าไปดูดวงมา
อืมๆครับ ครับ เออ
พระอะเขาพูดอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าเราอ่ะ ไปพูดในสถานที่เพราะว่าสถานที่ตรงไหนที่เราไปอ่ะคือเราเคยมีกรรมกับตรงนั้นไว้
ครับ อืม
อ่าทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือเป็นที่พักเราเคย อยู่ตรงนั้นมาก่อนเขาว่าอย่างนี้นะอันนี้ความเชื่อนะครับ
อืมครับอืมๆ ครับ
แล้วทีนี้เราไปพูดอะไรเงี้ย
อืมๆๆ
เผลอๆอะจะได้เจอเจ้ากรรมนายเวรของเราอยู่ตรงนั้น
เออ
แล้วเขาจะมาเอาคืน
โอ้ไม่ต้องพูดถึงเจ้ากรรมนายเวรหรอก คือพูดแบบเนี้ย สถานที่แบบไหนอะถ้ามีอะโดนแน่มันโดนอยู่แล้วคุณแม็กเออเออ
ใช่ โอ้ผมก็กลัวเหมือนกันทุกวันนี้กลัว
อย่าลืมนะ อย่าไปทำอย่าไปทำนะอย่าไปลบหลู่อย่าไปท้าทายเลยเชื่อผมเถอะนะเออไปเจิมไปทำอะไรแบบเนี้ยยังดูดีกว่าเลย
อืม
เนาะเพราะว่าผลลัพธ์
ใช่ทำบุญดีกว่า
เออเพราะผลลัพธ์มันทำให้เรามันดีขึ้นไงเราไม่เดือดร้อนไม่มีใครเดือดร้อนไงนึกออกเปล่า เออแต่ถ้าทำแบบเนี้ย่
ใช
คนรักเราแฟนเราเพื่อนเรามันเดือดร้อนไง
นั่นแหละ <laughs> ผมก็เลยทุกวันนี้ผมกลัวเลยกลัวเลยเฮ้ยพี่
อืมโอเค ครับดีแล้วครับดี ครับๆอาๆอา
เดี๋ยว ก่อนอื่นนะก่อนอื่นจะวางสาย
ๆอาๆ
พอดีมีเต่าเดินเข้ามาบ้านผมพี่
ตอนเนี้ยนะ
มีเต่าเดินเข้ามาบ้าน
แล้ว
ผมว่าเก็บเลี้ยงมาอยู่เมื่อวานซื้อนี่
อ้อๆครับ
อืม ขอเลขไหม
<chuckles> เดี๋ยวเอาไว้หลังไมค์เอาไว้ก่อนเออๆๆได้ๆโอเคคุณแม็กประมาณนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
ครับโอเคแล้วก็ก่อนวางสายไปดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับยังไงก็ขอให้ช่องพี่เฮงๆปังๆนะ
โอ้ ครับเช่นกัน
ขอให้รวยๆนะพี่
โอ้สา
อย่าไปเหมือนไอ้
ไม่เอาไม่พูด
ข่าวที่เขาออกเป็นเรื่องทองนะ
ไม่เอาไม่พูดไม่พูดไม่เอาไม่พูดไม่พูดเออๆ
ครับผม
ครับขอบคุณมากคุณแม็ก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม